มาติดตามคดีความกันหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูมที่โรงแรมบันยันทรีนะครับซึ่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจเองก็บอกพยายามรวบรวมพยานหลักฐานอยู่แล้วคุณอนุทินก็มาให้ความเห็นด้วยว่าเท่าที่ทราบก็คือว่าบนร้านอาหารที่
ครับ
rooftop บนดาดฟ้าเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟแอลกอฮอล์ครับเสิร์ฟแต่น้ำผลไม้ ยังเป็นเรื่องร้อนๆที่ต้องติดตามนะฮะว่า ปาร์ตี้วันเกิดของคุณมะตูมเตชินท์ พลอยเพชรเนี่ยหลังจากที่จัดปาร์ตี้แล้วก็มีคนติดเชื้อที่เชื่อมโยงกันถึง30 รายวันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผบชน.ก็บอกถึงความคืบหน้านะครับว่าตอนนี้เนี่ยได้เชิญเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาสอบปากคำให้การว่ามาตรการป้องกันการระบาดโควิด -19 ของร้านเวอร์ติโก้ในโรงแรมบันยันทรีเนี่ยปฏิบัติถูกต้องครบถ้วนแต่ตอนนี้ก็ต้องเรียกดีเจมะตูมแล้วก็พวกมาสอบปากคำด้วยถ้ามีการกระทำความผิดจริงจะดำเนินความผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคครับ
ถามว่าดีเจมะตูมเนี่ยพร้อมพวกมีการเปิดห้องสนุกจำนวน3ห้องนะฮะแล้วก็มีการทำกิจกรรมต่อเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทางเจ้าที่สาธารณสุขประจำสำนักงานเขตแจ้งว่า ไม่ขอให้ความเห็น เนื่องจากว่า ไม่ได้รับมอบอำนาจมาให้พูดในเรื่องนี้นะฮะ บอกว่าทางเราเนี่ยก็เลยมีหนังสือเนี่ยเรียนเชิญไปที่สำนักงานอนามัยนะฮะเพื่อจะเรียนเชิญเจ้าที่สาธารณสุขประจำสำนักงานอนามัยกรุงเทพมหานครมาให้ความเห็นต่อไปครับ
ทีนี้พยานหลักฐานต่างๆนอกจากการสอบปากคำแล้วก็ต้องไปหาว่ามีหลักฐานอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องของบิลอาหาร
อืม
การสั่งเครื่องดื่มต่างๆเขาบอกว่ามีหลักฐานว่ามีการสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องพัก หลักฐานการชำระเงินมีทำให้ต้องสอบสวนว่าโรงแรมเนี่ยจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับกลุ่มผู้ใช้บริการอย่างไร
เออ
จำหน่ายในห้องพักหรือจำหน่ายบนร้านอาหาร
ครับ อืม
ล่าสุดคุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุขครับก็พูดถึงเรื่องปาร์ตี้นี้เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ว่ามีการสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมาย อีกข้อหรือเปล่า ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าโรงแรมเนี่ยส่งข้อมูลยืนยันว่า ให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่า เขาไม่ได้ให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อา
โรงแรมบอกว่าเสิร์ฟแต่น้ำแอปเปิ้ล น้ำส้มคั้น น้ำบ๊วย
อืม
โรงแรมปิดก่อน3 ทุ่มนี่ที่โรงแรมชี้แจงท่านรัฐมนตรีมาเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทันทีนะฮะขณะเดียวกันก็ต้องเรียกคุณมะตูมนี่แหละมาให้ปากคำและรับทราบข้อหาหลังจากที่หายป่วยแล้วจะชัดเจนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก
ครับ
็อย่างที่บอกว่า บนร้านอาหารนะขายไม่ได้แต่ถ้าหิ้วไปล่ะหิ้วไปเอง
อืม อืม
หิ้วจากบ้าน
คือเรื่องนี้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าโรงแรมบอกว่าเสิร์ฟน้ำแอปเปิลน้ำส้มน้ำบ๊วยแล้วสั่งก่อนที่จะปิดตอน3 ทุ่มมีคนตั้งข้อสังเกตนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่าแล้วถ้าคนพักหิ้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเองล่ะ
ครับ
แล้วไปกินในห้องพัก แล้วสั่งน้ำผลไม้มาสั่งมิกเซอร์มาแบบนี้ อันนี้ได้ไหม
แต่ถ้าตามพรกฉุกเฉิน
อืม
คำสั่งก็คือห้ามนั่งรับประทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านทุกคนจำได้ดีประโยชน์ที่ว่าเราล่าข้อกำหนดมีอะไรบ้าง
ครับ
ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากร้านอาหาร
อืม
ได้แต่ต้องเอากลับบ้าน
เออ
ห้ามนั่งรับประทานนั่งดื่มแอลกอฮอล์ที่ร้าน
อืม
เขาว่าอย่างนี้นะฮะทุกคนทราบข่าวกันดีเวลามีออกประกาศกันมาผ่อนคลายอะไรแต่ละระยะระยะเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้ท่านคุณอนุทินเนี่ยก็ให้ความเห็นเรื่องของวัคซีนเพราะมีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทำไมบ้านเราได้ช้า
อืม ครับ
วอนขอว่าอย่าไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆที่เขาได้รับแล้วเพราะไม่อยากให้คนไทยเนี่ยเป็นหนูทดลอง
อืม
บางประเทศเนี่ยเขาได้รับวัคซีนในฐานะผู้ที่จะมีประชาชนเพียงพอต่อจำนวนที่เขาจะต้องทดลองฉีด
อืม
ไม่ได้เป็นผู้ซื้อ
ครับ
เราเป็นผู้ซื้อท่านอนุทินบอกว่าขอให้คนไทยรอเพราะอย่างน้อยได้เห็นประเทศอื่นๆเขาฉีดก่อนว่าผลข้างเคียงมีอะไรบ้างและเราก็ฉีดตามมาอย่าไปเปรียบเทียบกัน
ครับ ครับแต่เห็นว่าวัคซีนเนี่ยตอนนี้ฉีดไปทั่วโลก100ล้านโดสและ
ครับ
แนวโน้มอัตราผู้ป่วยก็ลดลงนะครับ